สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดานะคะ Mukda tarot เนาะ ช่วงนี้ยายต้องขออภัยนะ ไม่ได้ทำคลิปหลายวันแล้ว ติดธุระอยู่ช่วงนี้เนาะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก บางครั้งบางที มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะ ที่ยายยังไม่ได้ทำคลิปมันหามุมกล้องไม่ได้เนาะ เอาเอาเท่าที่เอาได้นะคะ ความรักในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกันความรักในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ เก้าดาบ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงกำลังเครียดอยู่ในช่วงมีปัญหา คิดเยอะคิดมากนะนี่ เป็นอะไรล่ะ เลิกกันไหมล่ะ มีปัญหากันไหมล่ะ คนธาตุลม นะคะ ชาลีออต หลายท่านหลายคน อาจจะมีการเดินทางหรือนัด เจอนัดพบใครคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง นัดพบนัดเจอกันปีใหม่หรือเปล่า เขาจะเดินทางมาหานะคะ คนราศีมีน เด็กถือถ้วย หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงกำลังมีความรักกำลังคิดถึงใครสักคน ไม่แน่ใจเขารักฉันไหมนะ เขาจริงใจไหมเออถามตัวเองเข้าไปนั่นแหละนะคะ คนธาตุน้ำ แปดถ้วย หลายคนมีการจบมีการเลิกลาอกหักรักคุดอืมมีการห่างกันไป นะคะ คนธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุน้ำนะคะ ธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงเนื้อเรื่องตรงก็ดูได้นะคะ เข้าสู่หัวข้อกันเลย สัปดาห์นี้ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเป็นอย่างไร เก้าไม้เท้าโอ้ยออกมาเก้าไม้เท้าเก้าดาบเลยเป็นอะไรนี่ สัปดาห์นี้ความรักหลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหากัน นะคะ นิ่งเงียบ บางคนอาจจะมีการบล็อกกันด้วยซ้ำไป บางคนตั้งกำแพงไว้สูงเหลือเกิน ถ้าไม่ได้ฉันก็ไม่เอา ฉันต้องได้อย่างที่ฉันต้องการ เป็นคนช่างเลือกปันบานประมาณนั้น ง้อใครไม่เป็น ทั้งๆที่ใจยังมีและยังมีเขาคนนั้นอยู่ ยังคิดฮอด ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่แข็งไม่ง้อนะโอ้ สิบถ้วย ว้าว ถึงจะ กดดันแค่ไหน เครียดแค่ไหน แต่ก็ยังรักยังคิดถึงเอารอไปนะคะ ปากกับใจไม่ตรงกัน นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้หลายท่านหลายคนอาจจะมีเรื่องราวดีๆ คนที่เราคบกัน คนที่เรารัก คนที่เราคิดถึงอาจจะมาพบมาเจอ อาจจะมาหาหรืออาจจะมาตกลง หลายท่านหลายคนอาจจะมีแผนการแต่งงาน มีครอบครัวสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ขอให้ใจเย็นๆ อยู่ในช่วง in love ซะด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องราวของความรัก เป็นไปในทิศทางบวกนะคะ ถึงจะเริ่มต้นมาด้วยเก้าไม้เท้า อาจจะไม่พอใจ อาจจะนิ่ง อาจจะเงียบ แต่ว่าในใจก็ยังมีเขาอยู่ยังรักอยู่นะคะ ยังจับไว้แน่นอยู่ ในรอบสัปดาห์นี้เรื่องราวความรักไปในแนวบวกนะคะ สิบถ้วย สองถ้วย อยู่ในช่วง in love ใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก สัปดาห์นี้จะได้กลับมาพูดมาคุยกัน จะได้มาเคลียร์กันนะคะ ใครที่มีปัญหากัน ก็ขอให้ค่อยๆแก้กันไปนะคะ จะมาเคลียร์กันได้ โอ้เนาะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทะเลาะกัน มีปัญหาหรือเวลา บางคนอาจจะทุ่มไปกับเวลาของงานเกินไป บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องโน่นนี่นั่น อืม ครอบครัวไหมล่ะ การงานไหมล่ะ ทำให้ไม่มีเวลาเรื่องความรักมากเท่าไหร่ ก็เลยมีปัญหากันต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์กัน ปัญหา ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องบุคคลที่สามก็ได้ เรื่องอะไรเกี่ยวกับการงานก็ได้ทำให้มัน มี toxic กันเนาะ แต่ จะเคลียร์กันได้นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ สัปดาห์นี้ ถึงจะมีปัญหากันยังไงก็จะเคลียร์กันได้นะคะ โอ้ไพ่แต่งงานไพ่คู่ขึ้นมาสองสามใบเลยนะคะ ในเดือนนี้เลยล่ะ ในเดือนนี้สัปดาห์นี้หรือต้นเดือนหน้านี้รอบนี้ ความรักความสัมพันธ์ของเรา จะไปในทิศทางบวกถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันทะเลาะกันไม่พูดไม่คุยกัน แต่ก็จะได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะ จะได้เคลียร์กันนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเหงาอาจจะเป็น อะไร คนไม่มีคู่เนี่ยแม่ม่ายหรือว่าพ่อม่ายหรือ คนที่เคยมีความรักแล้วต้องมาอยู่คนเดียวเหงานะคะ สัปดาห์นี้อาจจะได้พบได้เจอหรืออาจจะได้ ปิ๊งปังกับคนที่ อยู่ในใจเราก็ได้นะคะ The Emperor เป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่พร้อมหมดอะ สัปดาห์นี้ <coughs> ได้พบได้เจอกับคนที่ใช่แน่นอนค่ะ คนที่มีการบล็อกกันไม่พูดไม่คุยกัน <coughs> อาจจะได้เคลียร์กันนะคะ อาจจะได้ พูดคุยกันนะคะ หกถ้วย อืม ความรักความสัมพันธ์สัปดาห์นี้เริ่มต้นมาทำท่าไม่ดี แต่ปลายสัปดาห์ดี นะคะ จะมีการพูดกันคุยกันใครที่มีปัญหาเรื่องความรักอกหักรักคุด จะได้เคลียร์กันค่ะอยู่ที่ ตัวเราเด้อ บางคนอีโก้นะคะ หักแต่ไม่ยอม ยอมหักไม่ยอมงอ ปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ ปากบอกว่าไม่เอาไม่รักเลิกอย่างโน้นเลิกอย่างนี้ แต่ในใจคิดฮอดคิดถึง ประมาณว่าเป็นคนอีโก้อยากให้เขาง้ออยากให้เขาตาม ถ้าเขาถ้าเรายังรักเขาอยู่ความรักต้องไปด้วยกันนะคะ ไม่ต้องมาแบกความรู้สึกหนักนะคะ สิบไม้เท้า บางคนคิดเยอะคิดมากจะไปต่อหรือจะพอซ้ำนี้ทั้งทั้งที่ใจรัก พูดคุยกันได้ไม่นานก็เออทำเป็นสงิกสงอก <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ ใจเย็นๆนะค่อยพูดค่อยจากันความรักสัปดาห์นี้ออกมาแนวบวกอยู่แต่ทั้งนั้นและทั้งนี้อยู่ที่คำพูดคำจาเราเด้อ สองไม้เท้า บางคนรอคอยใครสักคนไหมล่ะ รอคอยคนทางไกลไหมล่ะ หรืออาจจะมีตัวเลือกสองอย่างสองคนก็ได้ จะเลือกคนไหนดีล่ะ จะเลือกคนนี้ก็เสียดายคนนั้น ต่างคนต่างมีดีนะคะ ความรักสัปดาห์นี้มีมาให้เลือกนะคะ บางท่านนะคะ บางท่านมีการถอยห่างกันออกไป แปดถ้วย ความรักของท่านช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือมีการถอยห่าง มีการห่างกันออกไป มีการหันหลังนะคะ แต่ในใจเรายังรักอยู่ ยังคิดฮอด ยังคิดถึงอยู่นะคะ ว้าว The Sun ถึงจะห่างกันไปเลิกกันไปนิ่งเงียบดูสถานการณ์ แต่ใจยังรักนะคะ ใจยังรักยังคิดถึง ยังอยากจะมีกันและกันอยู่เพียงแต่อาจจะต้องนิ่งเป็นบางเวลา อาจจะต้องห่างกัน อาจจะต้องเงียบเป็นบางจังหวะนะคะ แต่ว่ายังไงก็ไม่ได้เลิกกันหรอกตามหน้าไพ่ตอนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าติดอีโก้ The Strength บางคนอาจจะคิดว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเอง ไม่จำเป็นต้องง้อ ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องมีความรักนะคะ แต่ในใจนี้เหนื่อย เบื่อ เซ็ง จะตายนะคะ The Death ขึ้นมาเลย The Death ไม่ได้แปลว่าตายเสมอไป The Death คือการ transform การเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัญหา toxic ต่างๆ มันจะจบไป มันจะหมดไปภายในเดือนนี้แหละนะคะ มันจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ ปัญหาต่างๆ ถึงมันจะแย่ยังไงก็แก้ได้นะคะ ขอให้ใจเย็นๆ บางท่านบางคนอาจจะเป็นเพศทางเลือกนะคะ อาจจะเพศเดียวกัน อ่า หญิงรักหญิงชายรักชายนะคะ ช่วงนี้กำลังเอามือกลมกุมขมับอยู่ว่าฉันจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้ มีตัวเลือกเยอะไม่ชัดเจน <laughs> ก็บอกนะคะ สัปดาห์นี้หลายเรื่องหลายอย่างความรักจะชัดเจนขึ้นนะคะ ปัญหา toxic ต่างๆ มันจะจบไป ไม่มีอะไรที่เกินกว่าความอดทน ทั้งนั้นและทั้งนี้ บางทีลดอีโก้ซอฟๆลงหน่อยนะคะ อยู่ในปากกับใจไม่ตรงกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เอาใจเย็นๆ ใครที่รอคอยใครสักคนหนึ่งคนคนนั้น เขาจะเข้ามาในชีวิตนะ บางท่านบางคนกำลังรอคอยคนทางไกล คนต่างถิ่นต่างแดน ต่างบ้านต่างเมือง ยังไงก็สัปดาห์นี้ความรักไปแนวบวกนะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญโอ้ ใจเย็นๆ ความรักมาหลายทิศทางพูดนะคะ บางคนอาจจะมีการพูดการคุยมากกว่าหนึ่งคน กำลังเลือกอยู่ คนที่เลือกคือคนที่ใช่ ถ้าใครมีคนพูดคนคุยอยู่ สองจิตสองใจจะตัดสินใจจะเอายังไง ฉันจะเลือกใครดี ฉันจะไปยังไง อืม คำถามเยอะแยะในสมองนะคะ แต่จริงๆ คนที่เราตัดสินใจเลือกไม่ว่าจะคนไหน คือเลือกจังหวะนี้คือคนที่ใช่นะคะ เพราะว่าสิบถ้วยขึ้นสอง อ่า สองถ้วยขึ้นนะคะ บางท่านบางคนอยู่ในช่วงเสียใจอกหักรักคุด บางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด คิดเยอะคิดมากไปหรือเปล่า มีการเลิกลา มีการจบไป มีการนิ่งเงียบไป มีการทะเลาะกัน จบไปนะคะ แต่ไม่ขาด มีการรอคอย มีการจบถึงมีการนิ่ง แต่ก็ยังมีการรอคอยนะคะ บางท่านบางคู่อาจจะไม่มีเวลาเรื่องความรักมากนัก อาจจะทุ่มความรักไปกับเรื่องธุรกิจการงาน อยากให้ธุรกิจการงานประสบผลสำเร็จ ให้รอฉันไปก่อนได้ไหม เนี่ย บางคน บางท่าน หลายคนนะ อาจจะมีอกหักรักคุด เพราะว่ามีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง ไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะ อย่างน้อยๆก็ยังมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง <laughs> ยุ่งเลยนี่ นั่งเงา นั่งเศร้า นั่งเหงาอยู่ สี่ดาบ นะคะ ถึงเขาจะมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง แต่เขาเลือกเรานะคะ เขาไม่ได้เลือกคนอื่นนะคะ ใจเย็นๆความรัก เขาบอกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ว้าว สิบถ้วยก็ขึ้น สิบเหรียญก็ขึ้น ยังไงก็สัปดาห์นี้ความรักไปในแนวบวกละ ใจเย็นๆนะคะ คนคนนี้ เขาอยากมี เขาอยากสร้างครอบครัวกับเรานะคะ คนคนนี้เป็นคนสายเปย์ก็ได้นะคะ ฐานะมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ ฝรั่งมั่งค่าก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาหรือคนที่เราคบเราคุยอยู่เขาอยากจริงจังกับเรานะคะ เขาจะเป็นสายเปย์ด้วยค่ะ สิบเหรียญแล้วก็แปดเหรียญ ว้าว ถึงจะนิ่งจะเงียบยังมีการส่องอยู่นะคะ ไม่ว่าหรือว่าตัวเราส่องเขาก็เป็นไปได้นะคะ เราส่องเขาหรือเขาส่องเราเป็นไวเวอร์ซ่าสลับกันได้นะคะ ใจเย็นๆ บางทีบางท่านอาจจะ อืม ฉันไม่ได้ส่องเขา ก็แสดงว่าเขาส่องคุณ ถ้าคุณไม่ส่องเขานะคะ คนคนนี้คนที่เราคบเราคุยอยู่นี้ เป็นคนทางไกลเปอร์เซ็นต์สูงมากเป็นฝรั่งมังค่าต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ความรักความหวังของเราจากนี้ไปจะเริ่มต้นไปในทางบวกนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้จะ happy ending นะคะ ใจเย็นๆสัปดาห์นี้ยังไงก็ไปแนวบวกนะคะ ยังไม่มีไพ่ดาบอะไรขึ้นมามากมาย โอ้ไม่อยากจะพูดเอาเนาะ เนี่ยพูดแล้วก็มาเลยคิงดาบ คนปากกับใจไม่ตรงกัน บางทีคนที่เราคบเราพูดเราคุยอยู่เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเงียบๆ ประมาณว่าปากกับใจไม่ตรงกันนั่นแหละ เวลาพูดขวานผ่าซากนะคะ แต่เขาจริงจังนะคะ ราชินีดาบ ราชาดาบขึ้นมาเลยนะคะ เรากับเขาเป็นคู่กัน ต้องใจเย็นๆ ส่วนมากนี่ คนคนนี้เวลาทำอะไรมักจะคิดก่อนทำ เขาไม่รวดเร็ว เขาไม่ตัดสินใจปุบปับ จะเป็นคนคิดก่อนทำนะคะ คนคนนี้จริงจังหนักแน่นอยู่นะคะ The World โอ้ เป็นคนทางไกลมากกว่า อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะคะ The World หลายท่านหลายคนอาจจะคบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง หรือต่างประเทศต่างภาษาฝรั่งมังค่าเป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เขาจริงจังนะคะ เขาอยากมาพบมาเจอ เขาอยากมาหาเรานะคะ ใจเย็นๆ พูดปุ๊บก็ได้มาเลยนะคะ ไพ่ Chariot คนคนนี้เขาอยากมาหา เขาอยากมาพบมาเจอนะ ใครที่คุยอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน เขาอยากมาพบมาเจอ ถ้ามาพูดมามาพบมาเจอกันครั้งนี้ จะชัดเจนมากขึ้นนะ บางทีที่พูดที่คุยกันมานาน อาจจะนิ่งเงียบกันไป เอ๊ะ เขาจะชัดเจนไหม เขาอยากได้ฉันไหม เขาจะยังง้นนี้ เออ คิดถามอะไรต่างๆ ในสมองซะมากมายนะคะ ความรักสัปดาห์นี้ไปแนวบวกนะคะ ใจเย็นๆ คนที่เราพบ คนที่เราคบเราพูดเราคุยอยู่บางครั้งอาจจะนิ่งมีปัญหากัน แต่เขาจริงจังนะคะ ใจเย็นๆ บางทีคนเรานะคะ อ่า ต้องดูกันไปนานๆ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ยายขออนุญาตเปิดให้อีกสักสามใบเนาะ นี่ไงเด็กถือถ้วย คนคนนี้หน้าตาดีนะ หน้าตาดีเป็นคนรูปหล่อ เป็นคนเจ้าชู้ friendly นิดๆ อัธยาศัยดีนะคะ ถามว่าเขารักไหม เขารักนะคะ แต่ถามว่าชัดเจนไหม แต่ก่อนเขาอาจจะแค่พูดแค่คุย ไม่มีอะไรชัดเจนมากมาย แต่เที่ยวนี้เขาชัดเจน เขาอยากมีเราอยู่ในใจนะคะ ยังไงก็ประคับประคองกันไปให้จบจบ <laughs> ให้ได้นะคะ หกเหรียญ โอ้ ไพ่คู่ออกมาอีกแล้วนะคะ คนคนนี้ถ้าคบกันเนี่ย บางคู่บางคนอายุห่างกันนะคะ บวกลบคูณหารนี่อายุห่างกันสิบปี ถ้าเราคบอายุประมาณนี้ คนคนนี้เขาจะเป็นสายเปย์เด้อบวกลบคูณหารอายุ ถ้าเราอายุมากเขาก็น้อยกว่าเราสิบปี ถ้าเราอายุน้อยเขาก็มากกว่าเราสิบปีขึ้นนะคะ คนคนนี้เขาจริงจัง เขาสายเปย์เขาอยากดูแลนะคะ ดูแลเขาให้ดีล่ะ เราก็โอ้ไพ่แห่งกาลเวลาออกมาเลย เขาบอกว่า เวลาที่เราคบกันมาสักระยะหนึ่ง มันเป็นเวลาที่สมควรที่จะลงเอยกันแล้วล่ะนะคะ บางท่านบางคู่บางคนที่นิ่งเงียบหายไป เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาเคลียร์กลับมาพูดมาคุย เขาจะกลับมาหาเรานะคะ ใจเย็นๆ หลายท่านหลายคนมีลุ้นว่าคนคนนี้ที่คบอยู่เขาใช่สำหรับเราไหมนะคะ เขาจริงจังสำหรับเราไหม ตามหน้าไพ่ยายใครเข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ คนคนนี้เขาจริงจังนะคะ ความรักในรอบสัปดาห์นี้ไปแนวบวกนะคะ ไม่มีแนวลบเลย <laughs> ไปในแนวบวกนะคะ ใครที่มีปัญหาอกหักรักคุด ใครที่มีการหันหลังให้กัน ถึงเวลาแล้วเขาจะกลับมานะคะ ไม่ได้เลิกกัน ใครที่บล็อกกัน เขาจะปลดบล็อกนะคะ จะไปต่อได้ ไม่มีปัญหาหลายท่านหลายคน อาจจะนิ่งเงียบกันไป เขาจะไปต่อกับฉันไหม เขาจะไปต่อนะคะ ว้าว ภายใต้สำรับเด็กถือเหรียญ หนักแน่น นิ่งเงียบนะคะ ยังมีเราอยู่ในใจอยู่เสมอ บางครั้งบางทีอาจจะโฟกัสที่เรื่องเงินเรื่องงานมากเกินไปไหม จนลืมเรื่องความรัก แต่คนคนนี้เขาก็ยังจริงจัง เขายังหนักแน่นอยู่นะคะ บางทีหลายท่านหลายคนอาจจะคบกันด้วยผลประโยชน์ แต่มันก็มีความรักเข้ามานั่นแหละ ถึงได้เกิดความรักเข้ามาใช่ไหมล่ะนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ความรักของท่านไปแนวบวกนะคะ ใครที่นิ่งเงียบกันไปไม่พูดไม่คุยไม่เออไม่ฮือ ถามว่าเขายังคิดถึงไหม เขายังคิดถึง เขายังมีการส่องไหม ยังมีการส่อง หรือเราส่องเขาเป็นไปได้นะคะ ปรับกันปรับปรุงปรับใจปรับทุกอย่างเข้าหากัน ให้ไปแนวบวกนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีคนบอกรักคนบอกขอแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ สิ้นเดือนนี้ ไปแนวแนวบวกเด้อสำหรับความรักของท่านนะคะ ช่วงนี้ยายอาจจะไม่ได้อัดคลิปบ่อยเพราะยายยังติดภารกิจอยู่มันหามุมกล้องไม่ได้ ต้องขออภัยนะคะ ขอให้ติดตามยายมุกดาเด้อถ้าใครติดตามยายมุกดากดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ยายด้วยนะคะ บางครั้งบางที อยากจะทำคลิปทุกวันเหมือนตอนอยู่บ้าน แต่ก็เออต้องเว้นวรรคไปหามุมกล้องไม่ได้นะ ต้องขออภัย ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว ยายก็รับได้แต่ช่วงตีห้าถึงสิบโมงประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในไลฟ์ยายทุกคนขอบคุณค่ะ